นี่ครับกำลังขุดอยู่หวัดดีครับ หวัดดีแล้ว หวัดดีค่ะน้องออย
รสดีเลย
กับแม่ครับผม มาขุดปูครับ
นั่นแหละ
เอาไปเฮ็ดหยังแม่ปู
ไปลาก
ไว้เอาไปลาบไปนะครับ โอ้หูเลิกนี่เด้ครับหูเลิกคักเลิกเนี่ย
หูเลิกได้ล่ะ ถึงบ่
น้องออยขุดได้บ่ล่ะลูก หืม
บ่ท่านเห็นโตปูอยู่
บ่ท่านได้ยักโตอยู่ครับ
มันเลิก
<laughs> เพิ่งออกมาวังหันนี่ไปหาหนูกับบ่ได้ครับ
มันเลิก
ไปหาหนูกับบ่ได้หนูดอกเมื่อวานนี่ก็ได้ มานี่เลยก็เลยออกมาหาขุดปู
บ่เห็นโตปูซ้ำ
โตปูก็บ่เห็นหูเลยครับผม น้องออยขุดได้บ่น้องออย ใส่หูแล้วลูกฮะใส่หูปู นี่มันคือเลือกคักเลือกแหน่แท้
มือเข้าไปบ่ได้มัน
โอ้ เมื่อเขาไปบ่ได้พะนะได้แล้วครับได้มาโตหนึ่งแล้วครับ
สุดแขนโลด
<laughs>
ก็ได้
แม่เราขุด น้องออยก็กำลังขุดสิฮอดบ่น้อ น้องออยสิขุดฮอดบ่น้อมื้อนี้น้อ นี่แหละครับวิถีชาวบ้านเฮาหาอยู่หากินจังซี่แหละครับ เดี๋ยวก็ว่าไปหาสอนหาขุดปู
ตอนเจ็บ
จะจับเฉียดจะหน้า สอนเฉียดจะหน้าจับเฉียดโม่หาดักหนู เดี๋ยวหาตึกแหไปจังซี่แหละครับวิถีชาวบ้าน
ยับออกว่าไงไปก้นหู้พุ่นเบิ่งไปก้นบ่ถึงดอก
ของภาคอีสานเฮา อยากกินปูก็ออกมาขุดปูครับ
หลาไปก้นทางพุ่นไปมันจังตื่นไป
สายสายสายอีหลายไปขุดสาย
หมองแก้ มองแก้
ครับ ขุดอีกแล้วครับ ลองเบิ่งหูนี่กันครับ เลือกปันไหน ให้น้องออย จับถ่ายคลิปให้ครับ ปูตายบ่โอ้หูนี่บ่เลิกครับ หูนี่บ่เลิกปานใด โอ้ เนี่ยครับ เบิ่งเอาครับปู <laughs> ตัวใหญ่บ่ครับปูตัวน้อยๆหนึ่งโอ้ยปูก็ได้ นี่น้องออยครับ น้องออยเป็นคนจับทายให้มั่งหันนี่ครับ โอ้ยเบิ่งปู ปูตัวน้อยนึงครับจักสิได้ยักโตมื้อนี้ รอเบิ่งรอเบิ่งครับเอาน้องออยเอาใส่ถุงไปลูก ให้น้องออยเอาใส่ถุง น้องออยเอาใส่ถุงไปไว้พูนแม่คนอยู่พุ่นครับ ผมกับหลานมาคนอยู่นี่ล่ะ มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง แล้ววิธีสารโอ้ขุดหูปูสองหูเศร้าเลยครับ บ่ค่อยได้ออกกำลังกายปานใด โอเคครับผมเดี๋ยวรอ ติดตามต่อไปครับโอ้เสียมใหญ่เงาก่อน นี่ก่อนพี่พ่อแม่พี่น้องเลย เดี๋ยวก็บุครับ เป็นตะไดลาบบ่ครับ เมนูลาบปู โอ้แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเคยกิน เนี่ยครับ ผมว่าลาบปูนี่แซ่บอยู่เด้ ยังแตะปูมันๆจังหน่อยครับโอ้แซ่บ โอ้ นี่ก้นถึงมาเนาะครับนี่ ได้เครื่องหู้สุดเสียมเหรอ คัก แม่ พ่อกบนี่แม่ โอ้พ่อแม่พี่น้องบักเลิกไงครับ
นี่บอลใช่
ยักปูใส่ผู้บาน ไม่ไปเลิกคักแก บักเลิกได้ครับคุณ เสียมก็เอามาสั่นรุ่นหลานสาวเอามา โอ้บ่เห็นปูเลย
นี่ตาอันนี้ โอ้โห เสียมผู้ใหญ่ค่ะ เสียมฟ้าอันนี้ผู้ใหญ่ค่ะ
เฮ้ยละปูลูก หื
ดูไม่อยู่นี่
โอ้ปู เออเลือกคักแก เอาได้บ่เนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ ตกเอาแล้วครับ หนีบมือซะบู โอ้ สุดแขนเลยครับ ไม่แล้วครับ
ได้ตัวน้อย
ใช่ครับ
โอ้ย
หลานสาวว่าได้โตนี่น้อยนึงพะนะ นี่อีกหูหนึ่งครับ เลือกซ้ำกันมาบุนี่ สูสีกันเป็นละผมว่านี่ เบิ่งส่งแล้ว ครับ โอ้หูนี่บ่เลิกปานใดครับ หอดโผงแล้ว เห็นโตแล้วครับผม โอ้ เหี่ยแตกเลย โอ้ หนีบ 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 เออ ใช่ไหม ได้แล้วครับ โอ้ หนีบมือ หนีบมือ <laughs> โอ้ นี่ครับผม โอเคครับผม ได้ละ เอาอีหล่าไปไว้นำยายแล้ว โอเคครับผม นี่แหละครับ ได้หลายอยู่พ่อแม่พี่น้อง เอาไปลาบมื้อแลง เดี๋ยวสิถ่ายคลิปตอนลาบลงให้เบิ่งครับผม ว่าเฮ็ดวิธีใด ว่าสิเฮ็ดคือกันบ่ ต่างคนละจังหวัดนะครับ นี่แหละครับ ได้มาแล้วครับผม นี่น้องออย เอาน้องออยถือเอาลูก
น้องออยถือ
น้องออยถือเด้อ ไปกับยายเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งกล้อง
ได้หลายบ่ หลายบ่ปู
ข้างนอกห้องส่วน
ดกคักดกนี่